ดีค่ะน้องๆวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snow Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่จะพาน้องๆมาดูน้องสโหนให้อาหารปลากันค่ะ ค่ะน้องๆอ่ะพี่สโหนให้อาหารปลาให้ ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ โอเค โอ้โหเยอะเลย โอ้โหเห็นไหมคะ ปลาของน้องสโหนเยอะเลยโอ้เยอะมากเลย โอ้โห โอ้โห ดูนะคะเพื่อนๆดูนะคะ โอเค
ลงได้ไหม
ลงได้ค่ะคุณแม่ลงได้ค่ะเอาลูกโอ เค เอาพี่สโหน โยนให้อาหารปลาเพื่อนๆดูด้วยโอ้โห
อยู่แบบนี้ไม่ได้
เห็นไหมคะกับพี่สโหนมีกระป๋องใส่อาหารปลาด้วย
แต่ว่าพี่สนุกโยนถึงไม่ถึงอันนี้
<laughs> อ๋อพี่สโหนโยนไม่ถึงอันนี้เหรอคะ
ใช่ต้องใช้มือเดียว
โอเค เออ โอเค เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้บ่อปลาดุกนะคะ คุณพ่อน้องสโหน เลี้ยงบ่อปลาดุก
ใช่มี
ไว้
มันมีสัตว์อยู่ม่านขาวเราอยู่ม่านขาวแล้ว
อ่า <laughs>
พรุ่งนี้ยังไม่อยู่บกป่า
อ่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ม่านขาว
โอ้โหเห็นไหมคะปลาดุกเยอะเลยอืม
มันมีสัตว์ มันมีตัวเล็ก สัตว์สอง ตัวกล้องตัวเล็กๆมันเป็นเตี้ย
หรอ
ก็มันที่จะ
อ๋อกระต่ายใช่ไหมไอหนูตัวใหม่ใช่ไหมที่น้านิวเอามาให้สโหนใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะโอเคเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเดี๋ยวคุณแม่จะ อ่าพาน้องๆไปรู้จักกับ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของน้องสโหน เป็นหนู หนูอะไรแม่คุณแม่ก็จำไม่ได้ชื่อว่า บ๊อบบี้กับลิลลี่เดี๋ยวคลิปหน้าคุณแม่จะมาทำให้เพื่อนๆดูกัน
ย่ามีด้วย บ๊อบบี้เอ้ยลีลี่อ่ะ
รอติดตามด้วยนะคะ
ลีลี่เขาอยู่กับมีรวยอะคะ
ค่ะ โอเค โอเคค่ะ ไปดู คุณพ่อกับน้องสโหนให้อาหารปลาบ่อเนี่ยค่ะบ่อรวม บ่อรวมนะคะ นี่นี่นี่ดูน้องสโหนน้องสโหนกำลังเดินตามมา โอเค หนูคุณพ่อรออยู่ตรงนู้น คุณพ่อรออยู่ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะพาเพื่อนน้องๆเข้าไปใกล้ๆเนาะจะได้เห็นว่า บ่อนี้มันมีปลาอะไรบ้างตอนที่ปลามันลอยลอยมา กำลังกินอาหาร โอ้โหเห็นไหมคะเยอะเลย มีปลาหลายชนิดมาก ปลาสวายปลานิลปลาดุก นี่ค่ะ คุณน้องสโหนกับคุณพ่อกำลังให้อาหารอยู่ เห็น เนาะ เยอะเลย โอ้โหเยอะเลยเนาะ
ดิมดูก่อน
เยอะมากเลย โอ้โห หว่านเท่าไหร่ก็ไม่พอปลากินนะคะปลามันเยอะมากเลยบ่อนี้ ไปต่อกันค่ะ น้องๆมันจะมีอีกบ่อหนึ่ง อ่ะคุณพ่อกับน้องสโหนกำลังเดินไป บ่อหนึ่งเดี๋ยวเราเดินตามกันไปเนาะไปดูสิ ว่าปลาอีกบ่อนึงเวลาตอนมันกินอาหารมันจะเป็นยังไง นี่นี่ มีเจ้าถิ่นเจ้าหิวเจ้าถิ่นเห่ารับเลย <laughs> หมา หมาลูกอ่อน เออไม่ได้มาขโมยลูกหมานะน้องสโหนบอก <laughs> บอกแม่บอกแม่หมา โอเคนี่ไงคุณพ่อ กับน้องสโหนกำลังให้อาหาร บ่อปลาดุกใช่ไหมโอ้โหเห่าเห่าไล่เลยน้องๆ แม่หมาเห่าไล่เลย โอ้นี่เจ้าของบ่อนะไม่ใช่โจรเด้อ <laughs> สโหนบอกไปดิ
ไม่เจอเลย
เจ้าของบ่อนะ
พ่อมัน
อ๋อพ่อมันแม่มันเนี่ยคุณพ่อกับ น้องสโหนกำลังให้อาหารเห็นไหมน้อง
เอาอ่ะมันเป็นห่วงลูกเขา
บ่อนี้ปลาเยอะมากเลย เนี่ยคุณพ่อหว่านไปเท่าไหร่ก็ไม่พอ เนาะ โอ้ โอ้โห โอ้โหกิน หว่านไปปุ๊บ ปลาแบบไม่เห็นอาหารลอยเลยหว่านปุ๊บอาหารหายไปกับตา หายไปในพริบตาเดียว อ๋อ อากาศดีมากเลยนะคะน้องๆวันนี้แดด กำลังดีไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่หนาวมาก
ใช่กับร้อนกับเย็นมันผสมกัน
เออ เออสโหนน้องสโหนบอกอากาศร้อนอากาศเย็นผสมกันก็เลยกลายเป็น อากาศดีใช่ไหม <laughs> ใช่
ใช่
โอเคค่ะ นี่นี่เมื่อวานเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูบ่อปลาที่วันก่อนคลิปที่แล้ว ที่คุณแม่ ให้ดูตอนที่คุณพ่อลงลูกปลานะคะไปดูซิลูกปลาที่เราลงไป มันจะลอยขึ้นมามาให้เราเห็นหรือเปล่า เนาะ นี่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 แม่หมาที่วันก่อน
หมาค่ะพ่อหมา
แม่หมาลูกอ่อน
หมาต้องหูขึ้น
โนโนโนกำลัง เดิน เดินสำรวจบ่อ เป็นยามเฝ้าบ่อให้ <laughs> นี่นี่นี่เนี่ยบ่อนี้ค่ะ เป็นบ่อที่ คุณพ่อลงลูกปลาเนียนไว้ อืม นี่น่าจะไม่เห็นเนาะเพราะมันตัวเล็กมาก เล็กแค่ไหนคะสโหน เล็กแค่ไหนคะ เล็กแค่ไหนทำมือให้ให้เพื่อน น้องๆดูดิโอเคนี้แค่นี้เองเหรอคะ ใช่โอเค คุณพ่อ คุณพ่อไปสำรวจบ่อ โอ้โหอากาศดีมากเลยนะคะน้องๆ วันหยุดวันนี้วันหยุด ก็หากิจกรรม ทำกันน้องกับ โอ้ น้องๆ พี่สโหนพามาดูดอกไม้อีกแล้ว ดอกอะไรเอ่ย พี่สโหนดอกอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
คุณแม่ก็ไม่รู้จักกันไม่รู้ดอกอะไร
อันนี้เหมือนดอกซันเลยนะ
เออมันเป็นดอกสีไหนดูดิเนาะ มันดอกสีชมพูกับสี ขาว
ม่วง
ถ้าน้องๆรู้จัก
ว่าผิดแล้วนะคะอันนี้
ช่วยบอกคุณแม่หน่อยเนาะว่าเขาเรียกดอกอะไรเนาะคุณแม่ก็ไม่รู้จักคือดอกอะไร
ไม่เคยมาแล้ว
หรอ
ไม่เห็นมาแล้ว
โอเค
แต่ว่ามันมี อะไร คือแย้หมดเลย
หรอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าเราจะมาดูกันว่า อี พี หน้าเนี่ย คุณแม่และน้องสโหนจะพาเพื่อนๆและน้องๆไปทำอะไรกัน แต่รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ งั้นวันนี้คุณแม่และน้องสโหนขอลาเพื่อนๆและน้องๆไปก่อน แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า อ๋อก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมอะไรคะน้องสโหน อย่าลืมเพื่อนๆน้องๆกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องสโหนด้วยนะคะ งั้นวันนี้คุณแม่กับน้องสโหนขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆน้องๆบ๊ายบาย